ก็กำลังรอรถนะครับ เพื่อที่จะไปโคโลอานะ เวลาประมาณสามสิบ สามสิบห้านาทีได้เหนื่อยๆก็เลยเพลียๆเสร็จนิดหน่อยไป คือแบบมากๆเลยนะครับ แล้วก็แป้งเขาจะบางกรอบมากๆเลย เราตั้งใจที่จะมาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเกมจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวที่มาเก๊านะครับแถบของโคโลอานะครับ จะไปดูว่าเขามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่นั่นมีอะไรน่าชมบ้างอย่าลืมใส่แมสนะครับ เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ไปกันเลย เราใช้รถเมล์สาย ยี่สิบหก นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาตอนไหนก็ต้องรอไปก่อนนะครับ
等待消息的是谁？心跳加快。
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่บนรถ ของประจำกับ บัตรนะครับ เป็นมาเก๊าคัพนะครับ ตัวนี้นะครับก็ที่ประมาณสามเหรียญนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่สิบสองบาทนะครับ ต่อรอบก็ถือว่าถูกมากๆเลย วันนี้ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่ก็นั่งรถแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีได้นะครับ ไปที่เมืองโคราชอันดับแรกเลยนะฮะคือดูดูจากไปจากเว็บไซต์เนาะคือเขาเห็นทาร์ตไข่ที่อร่อยมากๆเลยเป็นของดั้งเดิมของมาเก๊าเลยนะครับเราจะไปกินทาร์ตไข่กันนะฮะแล้วก็ไปดูโบสถ์นะครับซึ่งโบสถ์ตรงนี้ก็เขามีประวัติเป็นโบสถ์สีเหลืองๆนะแต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไรครับก็จะไปดูหมู่บ้านโคลาอานกันนะครับ เพราะว่าไปดูจะสวยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศในการนั่งรถนะครับที่นี่ก็ดีมากๆเลยนะเขาจะมีเป็นแบ่งโซนให้กับผู้โดยสารด้วย คือหนึ่งเลยจะเป็นโซนเกี่ยวกับผู้สูงอายุเป็นโซนเด็ก แล้วก็เป็นโซนของแบบคนพิการอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศก็จะประมาณบอกว่าวันนี้บรรยากาศดีมาก คือข้างนอกแบบอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะฮะโดยรอบระหว่างเรานั่งรถไปโคลานกัน
在梦里的我变成了流沙灰，就连你看我眼神那么爱。
ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่โคลาอานนะครับสังเกตด้านใต้นะฮะสีส้มๆนี้ก็คือถึงโคลาอานเรียบร้อยแล้วไปดูด้านในกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเคลียร์เสร็จนิดหน่อยไป ครับในระหว่างทางไหมตรงที่ขายพวกผักผลไม้นะครับ เหมือนก็คล้ายๆกับบ้านเราเลยนะครับที่มีอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าโคลาอานนะครับ ปกติที่มาเก๊าเนี่ยมันจะมีเกาะด้วยกันเนาะคือจะมีเกาะฝั่งไทปาแล้วก็ฝั่งโคลาอานนะฮะแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขามีการถมที่ก็คือไทปากับโคลาอานเนี่ยมันก็มาบรรจบกันนะครับ ที่บรรจบกันตรงนั้นเขาก็เรียกว่าโคไทยอ่าอันนี้ก็จริงที่เนี่ยเนี่ยเขาก็มีแบบการตกแต่งบ้านเขาเป็นสไตล์ของโปรตุเกสนะครับ ก็คือและบ้านแต่ละหลังเนี่ยบางทีเขาจะทำเป็นแบบว่าร้านคาเฟ่บ้างร้านขายของที่ระลึกบ้างหรือจะเป็นคือเอาจริงๆเลยนะครับว่าคนไหนที่อยากจะมาที่เนี่ยเพื่ออะไรอันดับแรกเลยเราจะมาดูวัฒนธรรมของเขา การสร้างบ้านเขาเป็นยังไงนะฮะแล้วก็มาซื้อของฝากแล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปที่ดีเลยทีเดียวนะครับ
我不是留下会抵挡不了你的美，你的一颦一笑都值得。
นะเราเดินมาถึงระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะจำไม่ได้นะครับ ชื่อโบสถ์ว่าโบสถ์เซนต์ฟรานซิสซาเวียนะครับ เราไปดูว่าข้างในเป็นไงกันเลยนะครับเลย จริงๆโบสถ์นี้นะครับเขาก็เป็นโบสถ์ของนักบุญชาวสเปนนะครับ เพราะว่าเป็นสถาปัตยกรรมไทยตะวันตกแบบบาร็อกนะครับ แล้วก็ประตูหน้าต่างเขาจะทาเป็นสีสีฟ้า เพราะว่าเพื่อจะให้สีสีมันตัดกัน แล้วก็ประกอบด้วยพวกดอกไม้ด้วยแบบคือจริงๆแล้วอ่ะเราอยากพาเพื่อนๆทุกคนไปดูด้านในด้วย แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขาปิดอ่ะปิดไม่ให้แบบนักท่องเที่ยวเข้าไปนะครับ ก็ดูภายนอกกันก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเกมจะพาไปดูด้านในนะครับก็เมื่อกี้นะฮะแล้วก็ไปดูโบสถ์นะครับของชาวสเปนที่เรียบร้อยแล้วต่อไปครับ เราจะไปตามหาร้านทาร์ตไข่กันเลยครับ ไปกันเลยขออนุญาตใส่แมสนิดนึงนะคนเริ่มเยอะละไม่ได้นะฮะ ก็เจอร้านทาร์ตไข่ที่รอแล้วครับตรง
在梦里的我变成了流沙灰，就连你看我眼神那么暧昧，不要靠近我的嘴，坐怀不乱的是谁？会傻到错过机会。我不是流沙灰，抵挡不了你的美，
หนึ่งชิ้นอยู่ที่สิบเหรียญ
你的一颦一笑。
ไปดีกว่าว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับที่เรียกว่าร้านร้านร้านเรียกว่าอะไรวะ ร้านอ่า ลอสโตเบเกอรี่นะครับที่นี่เขาบอกว่าเป็นร้านชื่อดังของมาเก๊าเลยนะครับด้วยความที่ว่าเขาทำสดใหม่ทุกวันนะครับแล้วก็แป้งเขาแบบกรอบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหวานแบบ ครับเนื่องจากว่าเขามีการขยายสาขา ซึ่งเราก็จะพบแบบว่ามาเก๊าหรือตัวไทปาเองหรือในห้างเองก็มีเหมือนกันทุกคนสามารถที่จะแบบไปกินได้ทุกที่ของมาเก๊าเลยนะครับคือตอนนั้นที่เกมเคยมาล่าสุดก็คือแบบคนเยอะมากคือต่อแถวกันยาวมากเลยกว่าจะได้ซื้อแต่ละครั้งแต่ว่านี่เราก็เลยซื้อมาแค่ชิ้นเดียวเขาบอกว่ามันจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับลองมาชิมกันเลย ดูเด็ดเห็นไหม คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันนุ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็แป้งเขาจะบางกรอบมากๆเลยอืม ขออนุญาตกินนิดนึงเนาะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะเดี๋ยวก็วันนี้หมดลงแล้วนะครับสำหรับการเที่ยวโคลอานสำหรับวันนี้จริงๆก็อยากจะพาไปอีกหลายๆที่เลยในในมาเก๊าแต่ว่าด้วยความที่ว่าเวลามันจำกัดคลิปหน้าเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับว่าที่มาเก๊ายังมีอะไรน่าสนใจอีกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวไปรอรถกันเลยครับ นี่นะครับบ๊ายบาย